คืนแต่งงานของเธอ กลายเป็นคืนที่ต้องหนีเอาชีวิตรอด ผู้ชายที่เธอคิดว่าอันตราย กลับรู้ทุกความลับในชีวิตเธอ ทุกก้าวที่เธอเดินเข้าใกล้เขา หัวใจกลับยิ่งถลำลึก นี่ไม่ใช่การไล่ล่า แต่คือเกมที่ผู้แพ้ไม่มีทางหนี เมื่อความรัก ถูกใช้เป็นกับดัก และความจริง อาจแลกมาด้วยชีวิต ถ้าคุณคิดว่าเธอควรหนี รอดูให้จบ เพราะบางครั้ง คนที่น่ากลัวที่สุด คือคนที่คุณเผลอรักสาวหนีวิวาเจอเจ้าพ่อสุดโหด ตามตื้อหวังล้วงความลับ ดันติดกับเกมรักเสี่ยงตายที่หัวใจไม่อาจถอนตัว เสียงฝนกระหน่ำใส่กระจกรถ ดังเหมือนหัวใจที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เธอกำมือแน่น ชุดเจ้าสาวเปียกชื้น กลิ่นดอกไม้ผสมกลิ่นเลือดจางๆ แสงไฟนีออนสะท้อนถนนสีดำ เมืองยามค่ำคืนดูแปลกแยก เหมือนกำลังกลืนเธอเข้าไป เมื่อประตูรถเปิด ลมหายใจเย็นเยียบพุ่งเข้าปอด ขาแทบไม่มีแรงก้าวคฤหาสน์สูงตระหง่าน ประตูเหล็กเปิดช้าๆ เสียงดังครืดเหมือนคำตัดสิน ภายในเงียบผิดปกติ พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า เสียงส้นรองเท้าดังสะท้อนจนใจสั่น กลิ่นควันปืนลอยอวน ปะปนกับกลิ่นไวน์ราคาแพง เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองไม่เห็น เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ใกล้มาก แล้วเขาก็ปรากฏตัว เจ้าพ่อในชุดสูทสีดำ รอยยิ้มบางๆที่ไม่แตะดวงตา มือใหญ่ยกคางเธอขึ้น ปลายนิ้วอุ่นเกินไป แต่แววตาเย็นเหมือนเหล็ก หัวใจเธอกระตุกแรง เสียงในหัวเตือนให้หนี แต่ร่างกายไม่ขยับ เขากระซิบข้างหู เสียงต่ำลึก เหมือนรู้ทุกความลับที่เธอซ่อน เธอพยายามฝืนยิ้ม รสขมแล่นขึ้นลำคอ เหงื่อเย็นไหลตามแนวหลัง ห้องรับแขกสว่างขึ้นทันที จอภาพรอบด้านเปิดพร้อมกัน ภาพที่ปรากฏทำให้ลมหายใจเธอหยุดชะงัก ภาพงานแต่งที่เธอหนีมา เขาหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นทำให้ผิวหนังชา เกมเริ่มขึ้นแล้ว โดยที่เธอไม่รู้กติกา มือของเขาค่อยๆสอดประสานกับมือเธอ แน่น ไม่เปิดทางให้ถอย หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความกลัวผสมความสับสน และบางอย่างที่อันตรายกว่านั้นกำลังก่อตัว เมื่อประตูห้องลับค่อยๆเปิดออก ความมืดภายในเหมือนกำลังเรียกเธอ และเธอก้าวเข้าไปโดยไม่อาจหันกลับความมืดโอบล้อมทันที อากาศอับชื้น กลิ่นสนิมผสมกลิ่นดิน ประตูปิดลงด้านหลัง เสียงดังหนัก สะเทือนถึงกระดูก ไฟดวงเดียวสว่างขึ้น แสงสั่นไหว เผยให้เห็นทางเดินแคบยาว ผนังคอนกรีตเย็นเฉียบ เมื่อปลายนิ้วเธอเผลอสัมผัส ความเย็นไหลเข้าสู่เลือด เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะ ช้า แต่ชัด หัวใจเต้นตามเสียงนั้น แรงขึ้นทุกก้าว รองเท้าส้นสูงกระทบพื้น เสียงดังเกินไป เหมือนเรียกอันตรายให้เข้าใกล้ เงาร่างของเขาอยู่ข้างหน้า สูง นิ่ง ไม่หันกลับมา เธอได้ยินเสียงหายใจของเขา สม่ำเสมอ เหมือนคนที่คุมสถานการณ์ทั้งหมด ประตูอีกบานปรากฏตรงหน้า หนา หนัก มีรอยขีดข่วน เมื่อเปิดออก กลิ่นเลือดสดพุ่งเข้าใส่จมูก จนเธอแทบอาเจียน ภายในคือห้องกว้าง พื้นเปื้อนคราบสีเข้ม ที่ไม่ต้องเดาว่าคืออะไร เก้าอี้ตัวหนึ่งตั้งอยู่กลางห้อง ไฟส่องเฉพาะจุด เหมือนเวทีประหลาด เขาหันมาในที่สุด แววตาคมกริบ สะท้อนแสงเย็นชา มือของเขาชี้ไปที่เก้าอี้ ช้า ชัด ขาของเธอสั่น แต่ร่างกายเดินไปเอง เหมือนถูกดึงด้วยสายที่มองไม่เห็น เมื่อเธอนั่งลง พนักเก้าอี้เย็นจนสะดุ้ง โลหะกัดผิวผ่านผ้า สายรัดข้อมือค่อยๆล็อก เสียงคลิกดัง ใกล้เกินไป ลมหายใจเธอขาดห้วง อกแน่น หัวหมุน เขาเดินวนรอบเก้าอี้ รองเท้าหนังขัดเงาสะท้อนแสง ทุกก้าวเหมือนนับถอยหลัง จอภาพด้านข้างสว่างขึ้น ภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุม บ้านของเธอ เพื่อนของเธอ เสียงหัวใจร่วงลงไปในท้อง มือเย็นเฉียบ แม้ถูกพันธนาการ เขาหยุดยืนด้านหลัง เงาของเขาทาบลงบนตัวเธอ หนัก อึดอัด ลมหายใจอุ่นรินรดต้นคอ ใกล้จนขนลุก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ต่ำ นิ่ง มั่นใจ เขาพูดชื่อเธอถูกต้อง ทุกพยางค์เหมือนรู้จักมานาน น้ำตาเอ่อขึ้น ไม่รู้ตัว ไฟในห้องกระพริบ จังหวะเดียวกับเสียงโลหะเสียดสีกัน บางอย่างเคลื่อนจากมุมมืด ช้า หนัก เธอพยายามมอง แต่แสงไม่พอ เสียงโซ่ลากบนพื้น ดังครืด เข้ามาใกล้ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความหวาดกลัวแผ่ซ่าน แต่ลึกลงไปมีความรู้สึกแปลกประหลาดก่อตัว เขาวางมือบนไหล่เธอ แรงกดหนักแน่น ไม่เปิดโอกาสให้ขยับ จอภาพเปลี่ยนภาพ เป็นเอกสาร เป็นตัวเลข เป็นความลับที่เธอไม่ควรรู้ ความจริงเริ่มชัด ทีละชั้น เหมือนมีดกรีดช้าๆ ลมหายใจเธอสั่น โลกทั้งใบเหมือนเอียง เสียงรอบตัวเบาลง เหลือเพียงเสียงของเขา ชัด ใกล้ และอันตรายเสียงของเขาดังชัดขึ้น เหมือนอยู่ในศีรษะเธอ คำพูดแต่ละคำหนัก กดทับลมหายใจ จนอกแน่น แสงไฟเปลี่ยนสี จากขาวเป็นเหลืองหม่น เงาบนผนังบิดเบี้ยว เธอได้กลิ่นโลหะชัดขึ้น คม เย็น แสบจมูก มือที่ถูกล็อกเริ่มชา ปลายนิ้วไร้ความรู้สึก แต่หัวใจยังเต้นแรง เขาก้มลงใกล้กว่าเดิม เธอเห็นเส้นเลือดที่ขมับเขา เต้นช้า มั่นคง สายตานั้นไม่เร่ง ไม่ลังเล เหมือนนักล่าที่มั่นใจ เสียงกลไกดังขึ้นอีกครั้ง จากด้านหลัง ใกล้มาก พื้นสั่นเบาๆ เหมือนมีอะไรหนักเคลื่อนผ่านใต้ดิน เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก เจ็บทุกการหายใจ จอภาพด้านหน้าเปลี่ยนอีก เป็นภาพเธอในวัยเด็ก บ้านหลังเก่า คืนฝนตก ภาพนั้นทำให้มือสั่น ความทรงจำที่ไม่อยากแตะ ถูกดึงขึ้นมาทั้งหมด เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย ราวกับฟังเสียงในอดีต ของเธอ เสียงฝนในภาพดังขึ้น ประสานกับเสียงหยดน้ำในห้อง จนแยกไม่ออก ความหนาวไหลขึ้นตามกระดูกสันหลัง ช้า ลึก เธอรู้สึกถึงบางอย่างแตะข้อเท้า เย็น แข็ง ขยับได้ ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเหมือนถูกบีบ เขาหัวเราะเบา ไม่ดัง แต่ชัดเจน มือเขาเลื่อนมาที่ข้อมือเธอ สัมผัสสายรัด เหมือนตรวจสอบ แรงกดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พอให้รู้ว่า เขาคุมทุกอย่าง ไฟเหนือศีรษะดับไปหนึ่งดวง ห้องมืดลง เสียงรอบตัวดังขึ้นแทน เสียงโซ่หยุด ความเงียบเข้ามาแทนที่ หนักหน่วง เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอื่น ไม่ใช่ของเขา ใกล้พื้น ขนลุกซู่ ตั้งแต่ต้นคอถึงแขน เขาถอยออกไปหนึ่งก้าว ปล่อยให้เธออยู่กับความรู้สึกนั้น จอภาพแสดงตัวเลขนับถอยหลัง ช้า สม่ำเสมอ ทุกวินาทีเหมือนยาวเกินจริง เสียงหัวใจดังในหู กลบทุกอย่าง เธอพยายามขยับ สายรัดไม่ขยับ แม้แต่น้อย ความตระหนักค่อยๆชัด เกมนี้ไม่ได้เริ่มตอนเธอเข้ามา แต่นานกว่านั้น ตั้งแต่วันที่เธอหนี ตั้งแต่วันที่เขาเห็น เสียงฝีเท้าเดินกลับมา หยุดตรงหน้า เขาเงยหน้ามองนาฬิกา แล้วมองเธออีกครั้ง แววตานั้นนิ่ง แต่ลึก เหมือนหลุมที่ไม่มีพื้น มือเขายกขึ้นช้าๆ เธอมองตาม ลมหายใจค้าง บางอย่างในห้องเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม ความกลัวแน่นจนเจ็บ แต่หัวใจกลับเต้นแรง ราวกับกำลังถูกดึงเข้าสู่สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่า เสียงนับถอยหลังลดลง ใกล้ศูนย์ ใกล้จนเธอรู้สึกได้ เขาโน้มตัวลง กระซิบคำสุดท้ายใกล้หู เสียงนั้นนิ่ง เย็น และมั่นใจ ร่างกายเธอเกร็ง ทุกประสาทรับรู้ตื่นเต็มที่ ขณะที่บางอย่างกำลังจะเริ่มขึ้นไฟทั้งหมดดับลงในพริบตา ความมืดกลืนทุกสิ่ง เสียงนับถอยหลังหยุด ความเงียบหนักแน่นเข้ามาแทน เธอหลับตา รับรู้เพียงลมหายใจของตัวเอง สั่น ไม่สม่ำเสมอ แล้วแสงหนึ่งก็สว่างขึ้น อ่อน นิ่ง ไม่คุกคาม สายรัดคลายออกช้าๆ เสียงโลหะเบาลง เหมือนถอนคำตัดสิน เขายืนอยู่ห่างออกไป ไม่ใกล้ ไม่แตะต้อง เพียงมอง แววตานั้นเปลี่ยน จากความเย็นชา เป็นความลึกที่อ่านไม่ออก เขาพูดเพียงประโยคเดียว น้ำเสียงเรียบ หนักแน่น เธอไม่ถูกเลือกเพราะความอ่อนแอ แต่เพราะความกล้า ประตูอีกบานเปิดออก ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นอิสระ เธอลุกขึ้น ขาอ่อนแรง แต่ยืนได้ ทุกก้าวที่เดินออกไป หัวใจยังเต้นแรง แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว เมื่อหันกลับไปมอง ห้องนั้นมืดสนิท เหมือนไม่เคยมีอยู่ เสียงประตูปิดลงด้านหลัง เบา เด็ดขาด แสงยามเช้าปรากฏตรงหน้า ท้องฟ้าสีเทาอ่อน หลังคืนฝน เธอสูดลมหายใจลึก ครั้งแรกโดยไม่เจ็บ เกมจบลง แต่บางสิ่งในใจเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เป็นการตื่นรู้ และการเดินออกจากเงามืด ด้วยหัวใจที่เลือกแล้วว่าจะไม่หนีอีก